กลับกลับมาอีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็ขอโทษด้วยพอดี วันนี้วันใหม่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นการอัดคลิปแบบใหม่หรือว่าอัดคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว แต่น่าจะเป็นอัดกะต่อจากคลิปที่แล้ว ผมได้ทำการทำเทคนิคในการเล่น ในการผ่านช่วงแรกของ book สอง chapter ที่หนึ่งได้ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเล่นผ่าน book สอง chapter หนึ่งได้ ใช่ เอา อะ ภาพหลอน โอเค ไป เออโอ้ยปิดเสียงก่อนอ่ะช่วงนี้ต้องปิดเสียงก่อนนะ เพราะเนื่องจากว่ามันอาจจะเสียงดังเกินไปนี่เป็นออฟฟิศนะครับผมเราต้องไปออฟฟิศ อันนี้อ่า ศาลพระภูมิใน chapter แรก ใน chapter นี้ในด่านแรกนะครับ <coughs> ผมเล่นไปถึงด่านสามส่วนด่านสองไอตอนนั้นผมไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าผม เอ เอฟ เค กินไก่ เค เอฟ ซี อยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็น ด่านที่ด่านสุดท้ายกลับไปเสียงโหมดเดิม อาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับผม เดอะแบบาก ไปที่ออฟฟิศ speedrun ครับ เขาเรียกว่า speedrun gaming อุ้ย ภาพอย่างสวยอะ ขนาดในอันนี้ยังสวยเลย ฉัน อีทเฮิร์ตอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน ใครวะ อันนี้ใครอะหน้าตาแปลกๆมากเลยอะผมยังไม่เห็นรู้จักเลย อันนี้มันใช่น้องชายเราเหรอ ไม่น่าใช่นะดูจากภาพแล้ว โอ้ เล่นคนเดียว โอ้ไม่เจ๊งอะเล่นคนเดียว เล่นคนเดียว โอเค กลับมาอีกครั้งกับการ speedrun รอบที่สอง เขาดาวสามสิบวิ Who are you? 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 Close door. Close door. Uh, how you open that? No way. No way home. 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 อาริกาโตใส่ตามมา ล็อกจุดอ่อนไปแล้วจงจำไว้แบบนี้ยากมากๆเลยนะพี่ โอ้ยพิมพ์ไม่ได้ด้วยใจร้ายอ่ะ เกมนี้มันใจร้าย เกมนี้มันอยากจะให้เรารู้ตำนานทุกอย่างนะครับเราก็ต้องดูมันไป โอ้ย เสียงมันดังเกินไปปิดเสียงหน่อยนะปิดเสียงหน่อยเอ้ย เสียงอะไรดังๆนะ ไม่เอาดีกว่า แล้วก็หลังจากนั้นเงินก็ร่วงก็เฮือ รับไม่ได้อะมีเงินเยอะเกินไปอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอก็มี หัวเป็นอ่า ฟันฮะไม่เข้าใจวะ อ๋อรู้แล้วทำงานนี้คืออะไร พวกนายทั้งหมดรออยู่ในห้องนี้ ไม่ทำไม僕ですか？ไม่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  ไม่ แม้แต่ไม่ได้กลัวแต่ว่ามันหัวร้อน ผมไม่กลัวจัมป์สแกร์ทั้งนั้นแต่ผมหัวร้อนแค่นั้นแหละ อันนี้ปลอดภัยไม่ต้องซ่อนครับ ห้องนี้ปลอดภัยไม่ต้องปิดประตูครับผมเราก็ปลอดภัย บัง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  อะไรวะ อย่าคิดว่าผมจะหลงละเลงแล้ววิ่งออกไปไม่ทาง ไปละ ไปละเด้อแต่แรดไม่อยู่ทำไงดีวะเนี่ย <coughs> อย่างนี้ก็มาห้องนี้แล้วก็มาแอบกันดีกว่า น่ารักจะตายเกมนี้เห็นน่ารักนะคะท่านผู้ชมเล่นได้นะครับเล่นได้กับทุกคนนะครับ ทุกคนเนี่ยเล่นเป็นแน่นอนนะครับผมเกมนี้เนี่ยโอ้ยผมไม่ไหวแล้วอะครับหัวร้อนจะจัดเลยครับตอนนี้ ใครไม่หนูตอนนี้ ไม่มีใครสักคนได้เลยเหรอ โอเค รอก่อนครับ <coughs> รอมันมาก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะได้สวัสดิภัย ไปในนี้นี่แหละโอ้ยที่นี่ปลอดภัย Where that me got one rat เจ้านั่นอยู่ไหนฉันได้หนึ่งหนูมาแล้ว โอ้ยรอ รอและรอ ฉันโคตรน่ากลัวฉันโคตรกลัวเลย แกเป็นใครเหรอ ฟฟันฟฟันฟฟัน เขาเรียกว่ากวด กวดนะครับผม เอ้ย what's up man? No one here, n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 o one here. ตอนนี้มีแล้วมีคนตายหนึ่ง มีคนตายไปอีกหนึ่ง ที่จริงผมเดินไปฝั่งนู้นก็ได้นะแต่ผมไม่ผมเดินทางนี้ ไปตาย <laughs> กูเดทนะครับไปตาย <laughs> อะ <laughs> เรามาเสื้อมาแล้วก็ไป วิ่งดิรออะไร วิ่งเลยเพื่อน วิ่งโดยด่วนจะไม่มีอะไรมาหยุดพวกเราได้ <coughs> ทูดานอิง วิ่งดิโลก เอยโยวัซับมาอะไรจะตีโตอะไรกะกะโคตาอะไรตอตีโตอะไรกันตา ผมรอมันอยู่นะ โบคุเดสกาโอเคครับโบคุเดสกาจริงๆครับไอ รอมันมา ศูนย์เทมสาม ใช่ครับรอมันมา ผม ผมเล่นกับเพื่อนคนหนึ่ง